ขอน้อมไหว้พระติรัตนแก้วเจ้าสามประก๋าน หมายมีพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า เป๋นเก๊าเป๋นประธาน และขอความสุขความเจริญในธรรม จุ่งมีแก่ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย ในวันมื้อนี้ หมายว่าเป๋นมื้อตันวันดี วันตี้ป้อแม่ออกศรัทธา ปายบ้านป่าจ๋าม สองฝ่ายสองปาย ปายในหมายมีพระครูบายี่ติ๊บ เป๋นเก๊าเป๋นประธาน ปายนอกหมายมีป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย แสนเฒ่าแก่โกปกะ กรรมก๋านอาจ๋ารย์ ลูกบ้านลูกโข่ง มักใค่อยู่เร้าเซาดี อยู่ดีกิ๋นหวาน จึงได้อาราธนานิมนต์พระสังฆเจ้า มาสืบจะต๋า ปันป้อแม่ออกศรัทธา ในบ้านในโข่ง ในวัดในวา ในวันมื้อนี้ ก่อนตี้ตี้ได้ตอกบาตรหยาดน้ำหมายตาน ก็ใค่ฝากธรรมะ เป๋นปื้นความฮู้ ฝากต้อนปันป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย กำว่าสืบจะต๋า ป่องว่าสัง ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย กำว่าสืบอันว่านั้น ป่องว่าเตาะไป เฮ็ดหื้อมันต่อไปได้ เฮ็ดหื้อมันยาวออกไป เฮ็ดหื้อมันแป๋นออกไป เฮ็ดหื้อมันป๊นออกไป เฮ็ดหื้อมันเหลือออกไป จั่งได้ว่าใจ๊กำว่าสืบ กำว่าจาต๋า มาจากกำปาลีว่าจาตะ แปลว่าก๋านเกิด แปลว่าอายุ แปลว่าจีวิต ได้เหมือนกั๋นตังสิ้น กำว่าสืบจะต๋า ก็จึงหมายว่า เป๋นก๋านต่ออายุหื้อมันยาวไปแถง เป๋นก๋านสืบอายุหื้อมันไก๋ไปแถง จึงได้จื้อว่าสืบจะต๋า กำนี้ก๋านสืบจะต๋านั้น ได้จื้อว่าต่ออายุหื้อมันยาวไปแถง สืบอายุหื้อมันไก๋ไปแถงได้จื้อหือเนี่ย มีมาตั้งแต่ปานเมื่อพระพุทธเจ้ายังต๋นอยู่ ตัดกาลเวลานั้น ยังมีพระฤๅษีสองต๋น ในพระฤๅษีสองต๋นนี้ ได้บวชแล้วก็ออกไปปฏิบัติแก้งกรรมภาวนาในเถื่อน ต๋นนึ่งซ้ำกึ๊ดว่า ถ้าตี้บวชต่อไปเถิงปอเฒ่าปอต๋ายนี่ กั๋วว่าเจื้อเคือ มูลคกุล หอเฮือนต่างๆ ตี้ได้ลู่สูญจิบหายไปว่า ปอนั้นนี่เฮาตี้สึกไปเอาเมหื้อลอ เนี่ยว่า พระฤๅษีต๋นนึ่งนั้น ก็จึงอำลาก้อเสี่ยวมันเสียแล้วแหละ สึกมาเอาเม สึกมาเอาเม เฮ็ดไฮ่ใส่กิ๋นนา ก๊าก๊าขายขาย เถิงปอมีลูกจายก้อนึ่ง อยู่มาบ่เหิงนาน ป๊นผ่านไปหลายปี๋ พระฤๅษีอันเป๋นป้อเสี่ยวนั้นก็แก้งกรรมภาวนา เถิงปอได้ฌานฮู้หันเถิงอนาคตะวันปายหน้า ว่าตี้เป๋นสัง ตี้เกิดสังขึ้น ก็ปอกเข้าบ้านเข้าเมืองมา คนตังหลายก็ไปไหว้ไปสา ป้อเสี่ยวได้ฮู้ข่าวว่าพระฤๅษีอันเป๋นป้อเสี่ยวนั้นเข้าบ้านเข้าเมืองมา ก็โจนเอาตึงลูกตึงเมเสียแล ไปไหว้พระฤๅษี เมื่อมันน้อมไหว้อยู่นั้น พระฤๅษีก็ปั๋นปอนมันว่า ขอหื้ออายุยืนยาวเต๊อะ เมื่อหื้อเมมันไหว้มัน พระฤๅษีนั้นก็ว่า ขอหื้ออายุยืนยาวเต๊อะ กำนี้มันเอาลูกจายน้อยมันหื้อน้อมไหว้พระฤๅษี พระฤๅษีซ้ำบ่ตักเสียง บ่ปั๋นปอนสัง กำนี้อันก้ออันเป๋นป้อเสี่ยวพระฤๅษีก็จึงได้ถามพระฤๅษีว่า เมื่อข้าน้อมไหว้ก็ดี เมื่อเมข้าไหว้ก็ดี เจ้ายังว่า ขอหื้อมีอายุยืนยาว ปอว่าข้าหื้อลูกข้าไหว้ เจ้าซ้ำบ่ว่าสังนี่ มันเป๋นเหตุอีสังแลเจ้าเถิงได้บ่ว่าสัง พระฤๅษีนั้นฮู้หันเถิงอนาคตะวันปายหน้า ว่าแทง 7 วัน ลูกอ่อนน้อยก้อนี้ตี้ต๋ายอะ กำนี้ก็พระฤๅษีจึงได้ว่า ลูกป้อออกนี่ แทง 7 วันนี่ตี้ต๋ายแล้ว บ่อยู่ได้ว่ะ กำนี้ตี้เยียะหือ ไหนว่า ถามพระฤๅษี พระฤๅษีว่า เฮาก็บ่ฮู้ ไหนว่า เฮาบ่ฮู้ ปอใค่ฮู้นี่ไปถามพระพุทธเจ้าลอ ไหน มันก็จึงตกใจ๋เสียแล อุ้มเอาตึงลูกน้อย ไปหาพระเจ้าถึงตี้วิหาร แล้วก็ไปไหว้สาถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็จึงได้ว่า ได้เออ เฮานี่ฮู้วิธีในก๋านตี้ติดต่ออายุ หื้อลูกอ่อนจาย หื้อลูกป้อออกนี่ มีอายุยืนยาวสืบไปได้ เฮาฮู้วิธีมันเออ ในว่า มันก็ไหว้สาถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงสั่งว่า ปอกไปแล้ว ตี้เฮือน หื้อไปแต่งซุ้มแต่งผาม ประดับประดาด้วยหน่อกล้วยหน่ออ้อย ปูอาสนะไว้หื้อเรียบร้อยดีงาม แล้วนิมนต์พระสังฆเจ้ามาสูตรธรรมว่ะ มันก็ปอกไปมาประดับประดาด้วยหน่อกล้วยหน่ออ้อย ไม้ก๊ำแต้น เครื่องใจ๊โคสอยนานาต่างๆ เหมือนป้อแม่ออกศรัทธาบ้านป่าจ๋ามได้เฮ็ดเนี่ย กันแล้วถ้วนดีงามก็มานิมนต์พระสังฆเจ้าตี้วัดไปสูตรธรรม 7 วัน 7 คืน ปอสูตรธรรม 7 วัน 7 คืนยาว เตวบุตรเตวดาก็มา กำนี้ในส่วนของลูกอ่อนจายน้อยนั่นก็เอาไว้ในก๋างผาม ในก๋างไม้ก๊ำ ในก๋างไม้ก๊ำแต้น ในก๋างพิธีตี้อันได้เฮ็ดไว้นั่นน่ะ กำนี้ลูกอ่อนน้อยตี้ต๋ายใน 7 วันนี้ สังตี้มาเฮ็ดหื้อต๋าย มียักษ์ต๋นนึ่งอะ ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย ยักษ์ต๋นนี้นี่เป๋นตะเปของพญาเวสสุวรรณ พญาเวสสุวรรณนี่เป๋นหนึ่งในต๊าวตังสี่ เฮาฮ้องว่าต๊าวจตุโลกบาลตังสี่นั่นน่ะ พญาเวสสุวรรณ ยักษ์ต๋นนี้ได้เป๋นลูกน้องตะเปของพญาเวสสุวรรณ ได้เฮ็ดก๋านเป๋นพญาเวสสุวรรณเป๋นเวลา 12 ปี๋ พญาเวสสุวรรณจึงปันปอนว่า เออ มึงเฮ็ดก๋านมาก็เป๋นเวลา 12 ปี๋ยาวอะ แถม 7 วันนี่มึงไปยับลูกอ่อนก้อนนี้กิ๋นได้ ปันอนุญาตหื้อยักษ์ตั๋วนี้มายับลูกอ่อนก้อนนี้กิ๋นได้ กำนี้พระฤๅษีได้ฮู้จึงได้ว่าลูกอ่อนตี้ต๋ายใน 7 วัน พระพุทธเจ้าก็หื้อเปิ้น หื้อพระสังฆเจ้าได้ไปสูตรน้ำสูตรธรรม ปอเป๋นวันตี้ 7 มา พระพุทธเจ้าเสด็จมากำนี้ พระพุทธเจ้าเสด็จมายาว เตวบุตรเตวดาอันมียศมีศักดิ์ใหญ่ตังหลาย ท้าวจตุโลกบาลตังสี่ก็มา พญาอินทร์ก็มา พญาพรหมก็มา มาปอเต๋มปิ๊กอะ กำนี้ยักษ์ต๋นนี้มันก็ตี้มายับกิ๋นอะ มันมาหันคนหลวงคนหลาย หันเตวบุตรเตวดาต๋นหลวงต๋นใหญ่ หันท้าวจตุโลกบาลตังสี่ หันพญาอินทร์มา มันก็บ่จ่างมาจ๋ำแหละ ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย ปอเป๋นวัดเฮานี่ก็เปิ้นมาปอเต๋ม มันเป๋นยักษ์กะโล มันเป๋นคนมียศมีศักดิ์น้อย มันก็อยู่ตังนอกผาซั่งก็ได้ มันก็บ่จ่างเข้ามาจ๋ำ ต่อเต้าปอรอดผ่านป๊นไป 7 วัน ยักษ์โตนี้ก็ได้อนุญาตหื้อมากิ๋นได้ ลูกอ่อนก้อนนี้ก็จึงอยู่รอดมาได้ พระพุทธเจ้าเขาตังหลายจึงมาใส่จื้อลูกอ่อนจายน้อยก้อนนี้ว่า อายุวัฒนกุมารว่า ปองว่าลูกอ่อนผู้มีอายุยืนยาว มันก็อยู่ทามจาติเป๋นคนมาต่อเถิงอายุปอได้ 120 ปี๋จั่งตี้ต๋ายไปว่า ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย อันนี้เป๋นเรื่องปานเมื่อพระพุทธเจ้ายังต๋นอยู่ ในวันเมื่อนี้ ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย พระครูบาเป๋นเก๊า ลูกบ้านลูกโข่ง ภิกขุสามเณรตังเสี้ยง ได้นิมนต์พระสังฆะมาสูตรธรรม มาสืบชะตามังคละ ก็ได้สอนว่า เฮาได้มาเฮ่กังภยะอันตรายนานาต่างๆ อันตี้มาข่ำขาราวี มาเฮ็ดฮ้ายต่อเฮานั้น หื้อหมด หื้อไก๋ หื้อไปจากต๋นตั๋วเฮา เหลือเสียนี้บ่กา ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย ในวันเมื่อนี้นั้น เฮาได้เฮ็ดน้ำส้มป่อย น้ำส้มป่อยนี่ก็มีมาตั้งแต่ปานเมื่อพระพุทธเจ้าอะ เมืองเวสาลี เกิดมีข้าวยากหมากเปียง คนอึบคนกั้น คนก็ได้เถิงตี้อันลู่อันซุมอันต๋าย ได้ป๋ายไปก็มี โก๋อึบโก๋กั้นโก๋ต๋าย อันเจอต๋ายก็มีไผเปียดก็มี ต๋ายอยู่ในหอในเฮือน หมูหมาเป็ดไก่ก็ต๋าย คนป๋ายไปก็มี เจ้าหน้าตี้บ้านเมืองตี้กวาดตี้เผี้ยวตี้ปัดตี้ลุ่มลาก็บ่เป้ได้ จาวบ้านจาวเมืองนำหน้า ตัดกาละยามนั้น พญาเจ้าเมืองจึงได้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามา พระพุทธเจ้ามาถึงแล้วก็จึงสอนรัตนสูตร สอนคาถาปันพระอานันทเถร พระอานันทเถรมาม่อนคาถานั้นใส่น้ำส้มป่อย เพ็ดไปตั๋วบ้านตั๋วเมือง ผีวิสาจฮ้ายตังหลาย โก๋ก็จวนกั๋นแล่นป๋ายหนีไป บ้านเมืองก็ดีขึ้นมา สะอาดหมดใสขึ้นมา ฝนก็ตกทองลงมา ปัดเอาขอนผีซากเน่าซากต๋ายนั้นไหลไป น้ำมนต์นี้เป๋นน้ำวิเศษ เฮกังพยาอันตราย ลืบไล่ผีฮ้ายตังหลายไปได้ วันนี้เหลือเสได้มาสืบชะตา ต่ออายุจีวิตหื้อมันยืนยาวไปแล้ว เฮาได้เฮ็ดน้ำมนต์แถงกำนึ่ง พระสังฆเจ้าก็ตี้ได้เพ็ดน้ำมนต์ปันป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย แล้วก็ป้อแม่ออกศรัทธาได้เฮ็ดน้ำมนต์นี้ ก็เอาปอกไปตี้หอตี้เฮือน ไปเพ็ดน้ำส้มป่อยจอมหอจอมเฮือน ตี้อันคิดว่ามันตี้มีอันฮ้ายอันดีงามมาสิงมาสู่มาอยู่มาอาศัยนั้น หื้อปอได้รอดป๊นจากพยากังวลอันตรายตังหลายไปได้ อันนี้เป๋นปื้นฮู้ก้องก่ายกับโดยก๋านสืบชะตา แล้วก็เฮ็ดน้ำส้มป่อย มีมาตั้งแต่ปานเมื่อพระพุทธเจ้ายังต๋นอยู่ วันนี้ป้อแม่ออกศรัทธาได้โจนกั๋นมาสืบชะตามังคละในวันเมื่อนี้ หมายมีพระครูบาป้อเป๋นเก๊า ภิกขุสามเณร ป้อแม่ออกศรัทธาลูกบ้านลูกโขงตังเสี้ยง ขอกุศลนาบุญอันนี้ จุ่งบังเกิดเป๋นโฮ่แก้วโฮ่แสง เป๋นสิ่งตี้ดีตี้งาม มาปกงำก้ำจู ต่ออายุหื้อป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย หื้อปอได้อยู่เร้าเซาดี อยู่ดีกิ๋นหวาน มีตีฆะ อายุมั่นแก่นยืนยาวเหมือนกั๋นตุ๊กผู้ตุ๊กคนเสียกำ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง